จูเลียสโนวาโครโนจักรพรรดิเวทมนต์สาย attacker ที่จะเข้ามาให้เราเปิดกาชาในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับของเกม Black Clover Mobile นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าเพื่อนๆควรที่จะปั้นแบบไหนนะครับอัพ skill ยังไง บวกใส่ของยังไงนะครับทุกคนเรามาดูรายละเอียด skill ของเขากันก่อนเลยนะครับโดยนะครับ skill หนึ่งของเขาเนี่ยเมื่อโจมตีนะครับจะส่งผลลบความคล่องตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูนะครับแล้วเมื่อโจมตีแล้วติด critical นะครับจะเพิ่มความคล่องตัวให้กับฝั่งตัวเองเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ skill ที่สองนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะโจมตีให้ผล debuff หยุดเวลานะครับกับศัตรูเป็นเวลานานสอง turn นะครับแล้วให้ผล buff นะครับเพิ่มความเร็วเลเวลสามนะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn ให้กับฝั่งตัวเองนะครับให้กับตัวเองนะครับโทษทีฮะ skill นะครับ debuff หยุดเวลาเนี่ยมันดีมากๆตรงที่มันโจมตีเป็นความเสียหายหมู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกตัวนะครับในฝั่งของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสติด buff หยุดเวลาของ skill ที่สองนะครับหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว skill นี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในส่วนของ ultimate นะครับ ultimate เนี่ยจะสร้างสถานะผิดปกติหรือ stun นะครับใส่ศัตรูเป็นเวลานานหนึ่ง turn นะครับแล้วลดผล debuff ความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูนะครับให้ผล turn พิเศษนะครับเพิ่มเมื่อสังหารศัตรูได้นั่นก็คือเมื่อสังหารศัตรูได้เขาจะสามารถใช้ skill ได้อีกหนึ่ง turn นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว skill นี้เมื่อสังหารศัตรูได้สามารถใช้ skill ที่สองเพื่อจะหยุดเวลาของ skill ที่สองของฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว combo คือ ulti ตายปุ๊บ skill ที่สองต่อเลยนะครับแล้วยังมีอีกนะฮะสร้างสถานะผิดปกติ stun คือโดนการันตี stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าโจมตีตัวไหนตัวนั้นจะติด stun เลยนะครับสมมุติโจมตีโนเอลใช่ไหมโนเอลไม่ตายแต่โนเอลจะติด stun นะครับประมาณนั้นครับส่วนวิธีการอัพ skill แนะนำว่าควรเป็นอัพ ultimate ก่อนแล้วก็มาเป็น skill ที่สองแทนนะครับจากนั้นค่อยอัพ skill ที่หนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าสายโจมตีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอัพแบบ skill ควบคู่กันไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันได้ใช้ทุก skill นะครับประมาณนั้นครับสำหรับจูเลียสนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูเอฟเฟกต์หรือแอนิเมชันในการใช้ skill ของเขากันก่อนเลยนะฮะ เปิดเข้ามานะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับแล้วเมื่อโจมตีนะครับจะมีผลลดความคล่องตัวหรือลดความเร็วนะครับให้กับศัตรูนะครับส่วน skill ที่สองนะครับจะเป็นการโจมตีทั้งหมดแล้วก็จะติด buff หยุดเวลานะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว skill นี้ผมถึงบอกว่ามันดีมากๆครับ มันมีโอกาสโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับถ้าอาจจะฟลุกมากๆอาจจะโดนลดทั้งสี่ตัวเลยก็ได้นะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วจะอยู่สอง turn ด้วยนะ skill นี้ครับ มาดูในส่วนของ ultimate ของเขากันบ้างนะครับทุกคน ultimate จะเป็นการเลือกโจมตีเดี่ยวนะครับหนึ่ง target นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลือกตัวที่จะโจมตีดีๆนะครับถ้าเกิดเล่นใน arena แนะนำว่าโจมตีโนเอลก่อนนะครับ ปัง ติด stun ครับแล้วไม่สามารถทำอะไรได้นะครับประมาณนั้นนะครับเสร็จปุ๊บเมื่อสังหารศัตรูได้เราจะได้ turn พิเศษขึ้นมาก็ skill ที่สองต่อเลยประมาณนี้ครับสำหรับการ combo ของจูเลียสจักรพรรดิเวทมนต์นะครับ ดู ultimate อีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โหเท่มากๆ ในส่วนนี้ผมไม่ได้เปิดแอนิเมชันไว้นะครับ ก็เลยไม่เห็นแอนิเมชันในการใช้ skill นะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ คือเป็นตัวที่เท่มากๆครับจักรพรรดิเวทมนต์ควรมีมากๆนะครับ ถ้าให้แนะนำว่าควรเอาถึงกี่ดาวนะครับสำหรับใครที่มีงบเพียงพอนะครับ สามารถขึ้นไปถึง ห้า ดาวได้เลย เพราะว่าเมื่อถึง ห้า ดาวนะครับ เขาจะได้ buff พิเศษนั่นก็คือ เมื่อตายจะสามารถย้อนกลับมาได้นะครับ ในเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่ สอง ดาวนะครับ เขาจะย้อนกลับมาที่เลือดแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วนั่นก็คือเอาสรุปง่ายๆก็คือ buff ตายเกิดนั่นเองนะครับ เมื่อตายนะครับ ถ้าอยู่ สอง ดาวจะเกิดขึ้นมาเลือด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ห้า ดาวคือเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่งบเพียงพอนะครับ สามารถเปิดให้ได้จนถึง ห้า ดาวเลย เป็นตัวที่เอามาแก้โนเอลได้ดีมากๆนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าจูเลียสมันจะสามารถปิดฉากโนเอลได้ตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่านะครับ มันมีความแตกต่างของความเร็วของโนเอลกับจูเลียสอยู่พอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราไปดู buff ความเร็วเขาเรียกว่า buff stat ของจูเลียสกันก่อนนะครับ จูเลียสเนี่ยถ้าคุณไม่อัพถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ไม่อัพถึงเลเวลหนึ่งร้อย แล้วไม่มี ห้า ดาวนะครับ ความเร็วของจูเลียสเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าโนเอลห้าดาวเนี่ยจูเลียสไม่สามารถเปิดก่อนโนเอลได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วของที่จำเป็นต้องสวมใส่เนี่ยอาจจะเป็นของที่บวกความเร็วนะครับ วิธีการปั้นก็คือถ้าเพื่อนๆชอบเป็นสายแบบเปิดก่อนได้เปรียบก็เป็นอุปกรณ์ความเร็วครับที่มันเพิ่มความเร็วใส่ไปเยอะเลยยิ่งดีครับ แล้วควรใส่ออฟลองเป็นที่เพิ่ม crit rate แล้ว crit damage นะครับ บวกเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค ด้วยยิ่งดีนะครับ หรือจะมีบวก เอ็ม เอ ที เค อ่าบวก Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยยิ่งดีครับสำหรับการใส่ออฟหรือปั้นของสวมใส่ของตัวละครจูเลียสนะครับ แล้วเมื่อเราอัพถึง ห้า ดาวนะครับ สังเกตดูนะฮะว่าสมมุติจูเลียสอัพมาแค่ถึง สี่ ดาว ความเร็วของจูเลียสจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดโนเอลเลเวลห้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ถ้าเกิดจูเลียสอัพมาแค่เลเวลสี่ไม่สามารถเปิดก่อนโนเอลได้อยู่แล้วนะครับ มันต้องพึ่งของสวมใส่นิดนึงนะฮะ แล้วเมื่ออัพถึงเลเวลห้านะครับ ความเร็วมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ใครที่งบเพียงพอปั้นให้ถึงเลเวลห้ามันจะได้เปิดก่อนโนเอลนะครับ แล้วที่เหลือก็อยู่ขึ้นอยู่กับของสวมใส่ของเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าจะสวมใส่ของแบบไหนนะครับ แต่ถ้าชอบไปสายเปิดก่อนแนะนำว่าเป็นเซตความเร็วน่าจะดีที่สุดนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากเล่นสายความเร็วนะครับ เล่นเป็นสาย Attacker หรือบวกอัตรา Critical นะครับ หรือบวกอัตราเขาเรียกว่าความเสียหาย Critical ก็ได้ครับ อาวุธก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ของที่สวมใส่นะครับน่าจะเซตแนะนำน่าจะเป็นเซตนี้ครับเซตที่บวกอัตรา critical เพิ่มเติมนะครับใส่เป็นเซตเดี๋ยวผมหาเซตสักครู่นะฮะโอเคใส่เป็นเซตแบบนี้ก็ได้ครับใส่เป็นเซตที่อาจจะเพิ่มเป็นความเสียหาย critical ก็ได้ครับแต่นะครับถ้าเกิดอัตรา critical ของจูเลียสไม่เยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลในการใช้ buff ลดความคล่องตัวของการโจมตี skill ที่หนึ่งนะครับเพราะว่า skill ที่หนึ่งของจูเลียสเนี่ยเมื่อโจมตี critical เขาจะเพิ่มความเร็วให้กับฝั่งตัวเองนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วอัตรา critical จำเป็นมากๆสำหรับจูเลียสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ที่ต้องใส่นั่นต้องเป็นอุปกรณ์ที่มันบวกอัตรา critical ครับเพราะฉะนั้นแล้วใส่เซตนี้ที่มันมีเครื่องหมายบวกน่าจะดีที่สุดเพราะว่าเมื่อใส่ครบสี่เซตมันจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรืออีกเซตหนึ่งอาจจะใส่เป็นความเสียหาย critical เพิ่มด้วยก็ได้หรือจะเป็นเจาะเกราะก็ได้นะครับในส่วนนี้นะฮะใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่เซตที่จะใส่นะครับแนะนำว่าเป็นเซตที่ติดดาวจะดีที่สุดนะครับประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำวิธีการปั้นจูเลียสเบื้องต้นนะครับอ้อลืมไปการใส่ skill card ครับการใส่ skill card ของจูเลียสเนี่ยแนะนำว่าควรเป็น skill ของตัวเขาเองเลยนะครับเพราะว่า เรามาดูในส่วนของ skill ของจูเลียสกันก่อนนะฮะถ้าเกิดมีการ์ดของตัวจูเลียสเองนะครับก็แนะนำว่าให้ใส่ของจูเลียสเองเลยนะครับแต่สำหรับใครไม่มีนะฮะแนะนำว่าใส่ของแอสตาได้นะครับที่เขาแจกมาต้นเกมครับที่มันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแนะนำว่าเป็นการ์ดของตัวจูเลียสเองจะดีที่สุดเพราะว่า เขาจะเพิ่มนะครับของ skill ที่สองมานั่นมันจะมี buff ทำให้ debuff สูญเสียความคล่องตัวกับศัตรูที่กำหนดเพิ่มมานะครับแล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผล debuff ลดความคล่องตัว สิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูทั้งหมดยกเว้นเป้าหมายที่กำหนดนะครับก็คือเมื่อเราใส่ buff นี้ศัตรูนะครับที่ไม่ใช่เป้าหมายของเราจะมีโอกาสนะครับลดความคล่องตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วโอกาสติดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีการ์ด skill ของตัวจูเลียสใส่เลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆส่วนใครไม่มีนะครับใส่เป็นการ์ดนี้แทนได้ครับนี่เลยบวกพลังโจมตีทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าใครไม่มีอีกนะครับอาจจะใส่เป็นการ์ดที่ การ์ดนี้ก็ได้ครับความเสียที่ทำได้นะครับเป็นเลเวลห้ายิ่งดีครับเพิ่มความเสียที่ทำได้นะครับหรือจะเป็นอีกการ์ดหนึ่งนะครับที่ไม่มีเลยนะครับแนะนำว่าใส่เป็นการ์ดของตัวนี้ก็ได้ครับที่มันจะเพิ่มอัตรา critical ขึ้นไปตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพถึงเลเวลห้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วอัตรา critical ของจูเลียสหรืออัตรา critical ของจูเลียสมันสำคัญมากๆนะครับประมาณนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าควรจะปั้นแบบไหนนะครับจูเลียสคลิปนี้ก็มีคำตอบให้เพื่อนๆแล้วนะครับแล้ววันพรุ่งนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับจูเลียสจะเข้ามาพร้อมกับตู้กาชาให้เราเปิด เก้าสิบเก้า รอบนะครับเปิด สิบ ครั้ง เก้าสิบเก้า รอบนั่นก็คือไอ้กาชา เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า roll นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่แนะนำให้เพื่อนๆควรเปิดหานะครับหากต้องการที่จะเอามาเล่นกับทีมโนเอลนะครับเลือกเป็นลาเดสก่อนนะครับหากเพื่อนๆไม่มีมาร์สนะครับตัวต่อไปอาจจะเป็นมาร์สก็ได้นะครับแต่ถ้ามีลาเดสแล้วก็เอาเป็นมาร์สนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เอาเป็นลาเดสก่อนนะครับหรืออีกตัวหนึ่งเป็นวิลเลียมก็ได้ครับหรือใครไม่มีโลตัสก็เอาโลตัสก่อนก็ได้นะครับตัวที่ผมแนะนำให้หาน่าจะมีประมาณเท่านี้ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นแนวทางในการปั้นตัวละครจูเลียสให้เพื่อนๆก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยเพราะว่าผมก็จะมี live stream มาบ่อยๆนะครับแล้วก็เราจะได้มาพูดคุยกันบ่อยๆนะครับทุกคนงั้นม้าที่ว่าเร็วยังช้ากว่าลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม